Everyone all right?
Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine and, well, yeah, we're okay.
เราเกือบไม่รอดแล้วแต่เกลน ไม่เป็นไร
I've got a few cans of gas for your pickup in the trunk of my car.
ฉัน มีน้ำมันสำหรับรถของนายอยู่ 2-3 ถัง นะแต่มันอยู่ข้างนอก
Good to hear it.
And things back here?
ดีแล้วล่ะ แล้วนี่เป็นไงบ้าง
Quiet.
เงียบ
Our friend is still in and out.
เพื่อนของเรายังนอนเป็นผักอยู่ตรง นั้น
He won't survive any more stress.
The next order of business is getting those pills out of the pharmacy.
ที่เหลือก็ แค่พยายาม หายาไม่ได้ ตามล่าหายากันต่อไปฮะ เอ้ยเรามีอะไรวะ มาคุยกับเกลนก่อนครับ
How you doing, Glenn?
เป็นไงบ้างเกลน
You know.
ก็นะ โอเคครับจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับก็คือเราได้ไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งแล้วว่า เขาได้เกิดแบบติดเชื้อแล้วก็แย่งปืนจากพวกเราไปแล้วก็ยิงตัวตายนะฮะ เป็นเรื่องน่าเศร้าทำให้เกลนเขาตกใจนะผมไม่รู้ว่าเกลนสะเทือนใจเพราะว่าชอบผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเพราะว่าเป็นคนแบบ ที่ตัวเองกำลังจะช่วยเหลือแต่เขาแบบฆ่าตัวตายซะแล้วอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับเกลนนะ อาจจะเป็นคนอ่อนไหวผมคิดว่า แล้วถามอะไรเขาดีวะ ถามเรื่องโรงแรมแล้วกัน น่าเป็นห่วง
Back at the motor inn.
เรื่องโรงแรมมันเหรอ
How can it be that bad so fast?
อยู่ดีๆ สถานการณ์มันก็แย่ขนาด
You know, when things are taken away,
นั้น รู้ไหมว่าเวลาถูก พรากอะไรไปคน
people do crazy shit.
เรามักจะทำเรื่องบ้าๆอยู่
I guess, but that's not me.
เสมอ ก็คงงั้นน่ะแต่นั่น ไม่ใช่ฉัน
I'm not giving up.
ฉันจะไม่ ยอมแพ้ไม่ว่ายังไงก็ตาม
Not for anything.
Good, man.
ดีแล้ว
Good.
ดีแล้วล่ะ
I guess she really wanted that gun.
เธอคงอยากจะได้ปืน จริงๆ
Seems like.
ฉันก็ว่างั้น
Why didn't you tell Carly to just
ทำไมนายไม่ บอกคาร์ลี่ให้เอาปืนให้ไปล่ะ
give it to her?
Would you have given it to her?
แล้วถ้าเป็นนายจะให้เขาไหม ล่ะ
No way.
ไม่หรอก
Then you know why.
ถ้างั้นนายก็รู้เหตุผลแล้ว
Do you know the combination for the lock on the gate outside?
นายรู้รหัสล็อกประตูข้างนอกไหม
Why?
ถามไปเพื่อ
Oh, you know, I thought I'd go stretch my legs.
ก็นะฉันอยากจะไปยืดเส้นยืดสายนิดหน่อย
You're probably better off breaking it if you have to.
เดี๋ยวนะ
Oh.
แล้วนายจะไปไหนต่อไม่รู้สิ
I don't know. I mean, you guys seem okay.
พวกนายก็ดูโอเค นะ
What about your family?
แล้วครอบครัวเป็นไงบ้าง
Yeah, I
ฉัน
Forget it, man.
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนนั่นเป็นสิทธิ์ของ
That's your business.
นาย
hate feeling like I can't do anything.
ฉันไม่ชอบความรู้สึกที่ทำอะไรไม่ได้ เลย
I know the feeling, man.
ฉันเข้าใจความรู้สึกของนายพวก
Try to get some rest.
ไปพักผ่อนเถอะเกลน
Huh. Yeah, right.
โอเคได้เลย เกลนเขาก็น่าจะมีครอบครัวเหมือนกันนะผมเห็นเขาพูดถึงผมคิดว่าทุกคนมีครอบครัวแหละ แต่อาจไม่รู้ว่าจะเป็นตายดีอะไรก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คนหัวใจนะครับ เอาจริงถ้าเกิดใครได้ดูซีรีส์ในหนังผมคิดว่าเกลนในหนังก็มีนะครับเกลนก็จะออกแนวแบบเป็นตี๋ๆหน่อย ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครเดียวกันกับคนนี้นะ เดาๆนะเดาๆ ภารกิจของเรายังคงต้องหายาอยู่ครับ
Looks like nobody got a chance to donate anything before this all went down.
<laughs>
Looks like nobody got a chance to donate anything before this all went down.
ไอ้เนี่ยเอ้ยเราดูไปแล้วดี กว่า โอเค วิทยุอ่ะเราหาถ่านไม่เจอเลย คุยคารี่หน่อยกัน
Hey there.
ว่าไง อะไรเอ่ย
Story of the century here, huh?
อย่างกับ นรกเลยว่าไหม
Yeah, and I've got shit for recording equipment.
อุปกรณ์ อัดรายการก็พังหมด
And from the looks of it, there isn't going to be any shortage of first-hand accounts.
ดูๆแล้วก็
You do radio.
พยานก็ไม่น่ารอด คุณทำรายการอยู่เหรอ
That's right.
ใช่
Well, until some piece of shit politicians yank our funding and I hit the blogosphere.
จน กระทั่งแบบนักการเมือง ได้หนีเอาเงินทุนเราไปเราฉันเลยก็ต้องแบบ ตามตัวให้เจอ ผมอ่านไม่ทัน <laughs> ผมมั่วนะเมื่อกี้
You seem to handle yourself pretty well.
เธอ ดูจะดูแลตัวเองได้นะ
Really?
จริงเหรอ
I'm a disaster.
ฉันน่ะตัวซวยดูไม่ออกเลย
I can't tell.
My news editor was eaten about 5 feet away from me,
บรรณาธิการฉันโดนกินต่อ หน้าต่อตาคง
and I would have joined her if it wasn't for that dorky guy on watch over there.
ตามนายไป แน่ ตามนางไปแน่ แต่ ก็เกิดแบบ
I'm sorry.
She was an asshole,
เสียใจด้วย
but, you know.
Yeah.
โอเค ตัวหนังสือค่อนข้างอ่านยากทุกคน อ่านทันก็ช่วยผมอ่านนะ <laughs> ขอโทษที
That guy saved you?
หมอนั่นช่วยไว้เหรอ
Yeah, can you believe it?
เหลือเชื่อเนาะ
Those creeps or ghouls or whatever the hell they are.
พวกผีปอบหรืออะไรก็ ช่างกำลังฉีกรถเรา
They were pulling our van apart, and that guy, Doug, just came to the rescue.
เป็นชิ้นๆ แต่หมอ นั่นดักมา ช่วยฉันไว้
You can never tell who the heroic ones are gonna be, I suppose.
ผมคิด ว่าเรา บอกไม่ได้หรอกว่าคนไหนเป็น ฮีโร่
He's kind of cute,
เขาก็น่ารักดีนะ
that parents' basement sort of way.
สำหรับห้องใต้ดิน
Huh?
Huh?
ว่าไงนะ
Oh, nothing.
อะไรเอาเปล่าเปล่าสักหน่อยฮะทำไมเขาพูดถึงห้องใต้ดินวะ
How'd you end up here?
คุณมาลงเอยที่นี่ได้ไง
We drove up to cover the Cherry Blossom Festival.
ฉัน
Real hard-hitting stuff.
กำลังขึ้นไปทางเหนือเพื่อดูเทศกาลดอกไม้
Sounds worth it.
ดูคุ้มนะ <laughs>
I'm still looking for batteries for that thing.
ผมกำลังหาถ่านมาใส่วิทยุอยู่อ่ะ
Thanks. I appreciate it.
ขอบคุณนะ โอ เค
I better get back to it.
งั้นผมไปทำอื่นก่อน
Yep.
จ้ะ
Thanks, by the way.
ขอบคุณนะ
Don't mention it. Just remember what I said.
อย่าพูดถึงมันเลย
Yeah,
แค่จำในสิ่งที่ฉัน พูดไว้
I will.
โอเค ได้ น่าจะขอบใจในเรื่องของคารี่ที่เก็บแบบเรื่องคดีเราเป็นความลับไว้ผมว่า เราพร้อมที่จะออกไปหรือยัง อันนี้รูปเราดูแล้วนะ อันนี้โปสการ์ด โอเค อันนี้ก็น่าจะดูหมดแล้วอะ ผมว่ามันได้เวลาที่เราต้องออกไปผจญภัยแล้วหรือเปล่า เนี่ย ป่ะ โอเคเดินวงกลม <laughs> ป่ะ พร้อมลุย พร้อมลุย
How we doing?
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้าง
Good. Want to go have a look around outside?
ก็ดีคุณอยากออกไปข้างนอกไหมล่ะ ไปดูกัน
Let's have a look around.
งั้นเราไปเช็คกันเถอะ
Okay.
โอเค หวังว่าจะไม่เป็นอีหลอบเดิมนะ เพราะผมว่าผมต้องการลุยแล้วล่ะ นี่ไง เราเปิดได้แล้ว จึงเป้ง พี่ชายของลี เอ้าเขาเป็นพี่ชายลีเหรอผมนึกว่าน้องชาย เปรียบเทียบรูปภาพครับ อ๋อ
That guy over there has the keys.
คนนั้นมีกุญแจอยู่กับตัว
How can you be sure?
นายแน่ใจได้ยังไง
I found this in the office.
ฉันเจอนี่ในออฟฟิศ
That boy in the photo worked here.
เด็กในรูปนั่น ทำงานที่นี่
The keys being on him is as good a bet as we could make.
กุญแจไม่น่าอยู่กับ ใครนอกจากเขาแล้ว
Yeah, I agree.
ใช่ฉันเห็น ด้วย
Just need to figure out how to get out there and get them.
เราแค่ต้อง ออกไปจากที่นี่และไปเอากุญแจ
You wouldn't need long, right?
ใช้เวลาไม่นานใช่ไหม ใช่แค่แป๊บเดียว
Just a few seconds.
Maybe there's a way to distract them and buy you some time.
น่าจะมี วิธีหลอกล่อพวกมันและซื้อเวลาให้ได้นะ วิธีหลอกล่อซื้อเวลา ก็จริง ออกไปนี่คือโต้งๆเลยนะ
I can't reach that brick.
ฉันเอื้อมไปไม่ถึงก้อนอิฐ โอเค เอื้อมไปไม่ถึงก้อนอิฐ ดักมีความคิดเห็นอะไรไหม คนในนั้นใส่ยังไงหาจากตัวนั้น อันนี้เหมือนเราจะคุยแล้วหรือเปล่าวะ
Doug, you want to get this door open?
ดัก จะเปิดประตูนี่ไหม
About that.
เรื่องนั้นน่ะ
You've got the combo, right?
นายรู้รหัสใช่ไหม
No.
ไม่
Did anyone ever have it?
แล้วมีใครรู้หรือเปล่า
Look, man, there were a lot of those things trying to get in here.
ฟังนะ พวกมัน เป็นฝูงจ้องจะเข้ามาให้นี่
And now we can't get back out onto the street.
และ ตอนนี้เราก็ ออกไปถนนไม่ได้ดิ ใช่ ปะ
We're also party to some egregious fire code violations.
แถมเรายังเสี่ยงละเมิดกฎหมายอัคคีภัยร้ายแรงอีกด้วย โอ้ใครสนกฎหมายกันดัก ไม่น่าจะมีใครสน
Did you guys try to get in there and get weapons?
นายเคยเข้าไปอาวุธในนั้นไหม
I did, but it was too risky.
เคยแต่มันเสี่ยงเกิน ไปแล้วแบบมี
And then a bunch of guys showed up and they tried.
คนกลุ่มหนึ่งโผล่หัวออก มาแล้วพยายามที่จะ
And what happened?
แล้วไงต่อ
I think they're most of who you see wandering around out there.
ฉันคิดว่าพวก เขาคือศพที่นายเพิ่งเห็นไปเมื่อกี้ โอเค ประโยคซ้ำนะฮะ ได้ปะวะ เฮ้ย ออกไปคือไม่มีอะไรล่อเลยนะเว้ย มันต้องโต้งเลยนะ ลองดูตัวล็อก ชิบหายแล้ว เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห
Awesome.
เจ๋งเป้ง
Now to distract those things.
ที่เหลือก็แค่แบบค่อยๆดึงดูดความสนใจพวกมัน
Carefully.
นี่ไง
I can't reach that brick.
ฉันเอื้อมไปไม่ถึง โห เอื้อมไม่ถึงเหรอ ให้ตาย เอาจริง ลีอย่าล้อเล่นนะไหม เปิดมามันแห่เข้ามานี่จบเลยนะ ล็อกไม่ได้ด้วยรอบนี้ เอาวะ เฮ้ย เปิดแล้ว เอื้อมดิ หยิบอิฐ หยิบอิฐไหม หยิบอิฐ เจ๋งเป้ง นี่ไง หยิบอิฐแล้ว เอาไงดีครับ หยิบอิฐแล้วทำยังไง อ๋อ มีปลานู้นเหรอ ยังบอกว่าให้เราแบบวิ่งออกไปเอากุญแจกับพี่ชายเรานะ โอ้โห ไปเลย ไปเร็ว ไปเร็ว
Vandalism.
ทำลายข้าวของแจ๋ว
Nice.
I got an idea.
ฉันมีแผนแล้ว เราก็เปิดประตูอ้าซ่ายนะ มีแผนแล้วแล้วไงต่อฮะ
That place is full of TVs and electronics.
ตรงนั้นเต็มไปด้วยทีวีและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โอเค เฮ้ยเราเปิดประตูนานไปนะบางที
We should think about searching that guy across the street.
เราหาจากตรงนั้นอีก ฝั่ง ดีกว่าไหม
Maybe he has them, but who knows if he actually worked here.
อาจจะ มีกุญแจก็ได้แต่ ใครจะรู้ว่าทำงานที่นี่หรือเปล่าอ้าวนี่ประโยคซ้ำนี่หว่า มีแผนเหรอมีแผนแล้วยังไงต่อครับเนี่ย
Few seconds of searching and we'll know if he has the keys.
ค้นตัวเขา ไม่กี่วินาทีเราก็จะรู้ว่าเขามีกุญแจไหม เฮ้ยเราหาของไม่ครบหรือยังไง เฮ้ยถ้ากลับเข้าไปแย่นะเนี่ยเอาจริง เฮ้ยทุกคนที่หายแล้ว เอา ทำลายข้าวของไปแล้ว แล้วไงต่อครับเฮีย ออกไปไม่ได้ด้วย กลับเข้าไปข้างในเหรอ ใช่ปะ
Let's head back inside.
กลับไปข้างในกัน
Okay.
โอเค เฮ้ย ประเด็นคือไม่ได้ปิดประตูด้วย ชิบหายแล้ว ไม่แล้วเราออกไปข้างนอกยังไงอ่ะ ใช่ป่ะผมสำรวจจนครบแล้วนี่ รู้สึกว่าเหมือนถ่านจะไม่มีแล้วด้วย โอเค เราไปดูหลังร้านดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างเพิ่มเติมที่เราแบบ พลาดไป ในเก๊
It's the remote to my dad's TV.
รีโมททีวีพ่อฉัน เอ้า เราเอารีโมทมาด้วยเหรอจำเป็นใช่ปะ ไม่เปิดได้ด้วย
That's what I figured.
กะแล้วเชียว <laughs> อ๋อเยี่ยมเลย มีอะไรให้เราจิกไป
Luckily, there's nothing I need in here.
ดีแล้วที่ไม่ต้องใช้ของในกระเป๋าโอเค ผมว่านี่ไงเราได้ออกไปแล้วเรามีขวานหรือว่าผมทำผิดวะ เฮ้ยแล้วเราผมทำประตูพังประตูนั้นไปแล้วว่า ได้หาแล้วประตูไปร้านยา ได้ปะ
Well, it was worth a shot.
มันก็คุ้มค่าที่ ยิงแต่ว่าใช้กุญแจน่าจะดีกว่า
Keys it is, I guess. The keys are on that zombie out in the street.
กุญแจอยู่กับศพเดินได้ในตัวบนถนนโอเค โอเคเราต้องออกไปตรงถนนอยู่ดีเนาะ ว่าไงจ๊ะคลีเมนไทน์ เราจะออกไปข้างนอกยังไงอ่ะ หรือเราต้องมีปืนจากคารี่หรือเปล่า ผมชักจะสงสัยแล้วนะฮะ เฮ้ย นี่ไง อะไรวะ ช็อกโกแลตป่ะ อย่าบอกนะว่าจะเป็นช็อกโกแลต เฮ้ย เราเก็บอะไรไม่มาไม่รู้ครับ บนพื้น อย่าบอกว่าเป็นช็อกโกแลตนะ เฮ้ย ผมไม่ได้สังเกตเลย ตรงพื้นก็มี เฮ้ย ต้องดูให้ละเอียดแล้วเนี่ย ทำไปเล่นไป ผมขอเสียเวลาทีนี้ นี่ไง เฮ้ย ให้ถ่านนี่ไง ให้ถ่านคารี่ เอ้ย โอ เค
And here's another one.
นี่ถ่านอีก ก้อน
Should be able to get it to work now.
น่าใช้ได้แล้ว เจ๋งเป้งครับ
It's still not working?
ยังซ่อมไม่ได้เห รอใช่
Yeah, I can't figure it out.
ฉันซ่อมไม่เป็น
Let me have a look at that thing.
ขอผมดูหน่อย
Go ahead.
เอานี่ เฮ้ย แต่ผมให้ถ่านแล้วนะ เปิดได้ปะ ขอดูข้างหลังก่อน แจ๋ว มีถ่านแล้ว โอเค อันนี้เราเอาเสาขึ้น โอเค เยี่ยมครับ แล้วก็เปิดเครื่อง ใช่ปะ ผมแล้ว
Nothing.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาจริงดิ ผู้ฝ่าเอาถ่านมาใส่แล้วนะ อ๋อ <laughs> ไปถ่านผิดด้านเหรอ โอเค โทษที เอาลองอีกทีนึงครับ ว่าจะใช้ได้ป่ะ อ๋อ ใช้ได้ จำนวนผู้เสียชีวิตยังคงพุ่งสูงขึ้น
You fixed it.
นายซ่อมได้ แนะนำให้คุณอยู่ในครัวเรือนเพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้คนที่คาดว่าติดเชื้อ
The station is okay.
สถานียังอยู่ ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วย โปรดิวเซอร์บอกให้หยุดการออกอากาศ
Steve.
ขอให้คุณและคนรัก พระเจ้าคุ้มครอง โอเค ไม่น่ารอดแล้วล่ะผมว่า น่าจะจากไปแล้ว จากไปโดยไว โอเคไหม
That radio sign off didn't sound too good.
วิทยุหยุดออกอากาศแล้วดูไม่ค่อยดีเลย
Are you okay?
เป็นไรเปล่า
I'm fine.
ฉันสบายดี
You don't have to be.
อย่าคิดมากนะ
It's traumatic.
มันบอบช้ำ ทางจิตใจ
I'm sure some people got out.
ฉัน แน่ใจว่า มีคนออกไปแล้วบางทีพวกเขาอาจจะได้รับความช่วยเหลือ
Maybe they're all being rescued.
หรืออาจจะไม่
Then again, maybe not.
โอ้โห จริงเหรอ เศร้าเลยนะ เอาจริง อันนี้คืออะไรครับ
Central High Tech State.
เซนทรัล
Paper's a week old.
ไฮไลท์อีกครั้งฉบับนี้แค่สัปดาห์ก่อนจะเหมือนจะผ่านมาหลายปีแล้ว
Feels like years.
มีอะไรคุยกับคารี่อีกปะ ขออีกที
Can I do anything for you, Carly?
มีอะไรให้ผมช่วยไหมคา รี่
I'm fine, thanks.
ไม่เป็นไรขอบคุณนะ โอเค วิทยุซ่อมแล้วผมคิดว่าน่าจะเคลียร์นะ ออกไปอีกรอบป่ะ
How we doing?
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้าง
Good. Want to go have a look around outside?
Let's have a look around.
Okay.
โอ้ยแต่เราไม่มีกุญแจเลยวะให้รีโมทกับดักเหรอ อ๋อนี่ไง
Think you can do anything with this?
ช่วยดูนี่หน่อยได้ไหม
You know what I could do?
นายก็รู้ว่าฉันทำอะไร ได้
What's that?
อะไรหรอ เอาว่ะ
It's universal. I could program it to work with those TVs across the street.
ฉัน ใช้ได้มันใช้ได้ครอบจักรวาล ฉันตั้ง โปรแกรมให้มันใช้กับ
I just hope the power's still on.
ทีวีอีกฟากได้ หวังว่าจะยังคงเปิดอยู่ นะ
You can just do that?
นายทำแบบนั้นได้เลยเหรอ เอาว่ะดัก เป็น
I memorized all the codes when I was in AV.
ไอที ครับฉันจำรหัสทุกอันได้ ต
Let's try.
อนที่ทำงานอยู่ที่นั่น เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เอาเว้ย ดัก control เอ้ย
Well fucking done, Doug.
เยี่ยมโคตรๆเลยดัก
All that dork nonsense might save a life.
ความรู้เด็กเนิร์ดที่ช่วยเราได้เหมือนกันนะเนี่ย
Who's to say it already hasn't?
ใครบอกว่าช่วยไม่ได้ล่ะ เอาครับ ไปเลยเจ้าหนุ่มๆทั้งหลาย ไปดูทีวีแล้ว ดูรายการโปรด
Now's the time.
ได้เวลาแล้ว จะบอกผมต้องบังคับนะ เกมขึ้น save แล้วครับ เรากดวิ่งเลยได้ปะอย่าบอกนะวิ่งเองนะเว้ย เอา จริง
Be careful.
ระวังด้วยนะ
Keep an eye out, will you?
คอยระวังให้ทีได้หรือเปล่าล่ะ อ๋อ ดักไม่ตอบเว้ย เงียบๆครับ ลีเงียบๆ อย่ากระตกกระตากลีเศร้าเลย ผมนึกว่าน้องชายลีแล้ว จริงเขาหน้าเด็ก
Hey, bud.
นี่พวก
I don't know what happened to Mom and Dad, but
ไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไร ขึ้นกับพ่อแม่แต่ว่า
I know if you were there, you would have died for them.
ฉันว่านาย คงยอมตายเพื่อเขาแน่นอน
Yeah,
ใช่ ฉันคิดว่าเป็นแบบนี้ น่ะ
I'm gonna assume that's what happened.
Did you find them yet?
หาเจอ ยังแป๊บนึงน่ะ
Give me a second!
เดี๋ยวเพิ่งตะโกนดาร์กเดี๋ยวตาย เบาๆหน่อย
I'm sorry, man.
ขอโทษนะ ที่
I'm sorry I wasn't here.
ฉันไม่ได้อยู่ด้วย
But knowing you were
แต่การที่นายดูแลพวกเขาจนถึงตอนสุดท้าย
to take care of them, that helped.
มันช่วยได้จริงๆเอา ก็ต้องฆ่าครับ เขาจะได้ไม่ทรมาน โอเค ผมคิดอยู่นะว่าถ้าเกิดเรา เอ้ย ชิบหายแล้ว เว้ยเลย เอาไม่ตายเหรอ ขออีกทีนึง โอ้โห ทำไมไม่ฟันที่หัว พอยังพอเหอะ โอเค โอ้โหจากจะช่วยให้เขาพ้นทุกข์ไม่ทรมาน ผมเจอแบบหลายดอกแบบนี้น่าจะเจ็บพอสมควรอ่ะ โอ้โอเคพระเจ้า ขอกุญแจหน่อยนะพี่ชาย
There we go.
ได้มาละ ได้มาแล้วพวกดัก
Holy crap!
ชิบหายแล้ว
Run!
วิ่ง เอา รายการไม่หนุกเหรอ FC กลับมาแล้วชิบหายแล้ว ลีวิ่งครับลีเฮ้ยแต่เราล็อกประตูไม่ได้เอาไงวะ เฮ้ยมันล็อกไม่ได้แล้วอ่ะ บันเทิงแล้ว